สวัสดีจ้าพี่น้อง เมนูยายแก้วกินอิ่มแล้วยายแก้วก็มาเว้าน้ำจ้ะ ยายแก้วกินอิ่มแล้วยายแก้วก็จะมาเว้าน้ำเว้าเล่นเว้าหัวเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยข่อยเจ็บตัวข่อยเจ็บก้น เว้าเล่นเว้าหัวไปพี่น้อง เพิ่นฮิตเอ้เพิ่นเอ้เฮ็ดคลิปกันลงเลี้ยวลง ทั้งนี้คลิปสั้นคลิปยาวก็เฮ็ดจังได้บอกยายแก้วแหน่เป็นช่องทางให้ยายแก้วแหน่เด้อผู้ใดเฮ็ดคลิปปังๆก็ได้ เฉลยให้ยายแก้วฟังได้เด้อจ้า เป็นแนวทาง เป็นแนวทางที่ยายแก้วจะรู้แล้วก็ยายแก้วจะได้ พูดให้เพื่อนๆได้รู้จ้ะพี่น้อง แม่นบ่ คันเฮามีความรู้เฮาก็แบ่งปันกันไป อันเนี้ยเป็นลาภอันประเสริฐจ้ะพี่น้อง เป็นลาภอันประเสริฐเป็นทำบุญเขาเรียกว่าทำบุญในด้านโซเชียล เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้รู้กันว่าเออเฮ็ดจังซี่เด้อเฮ็ดจังซี่ปังเด้อจ้ะ แล้วแต่ผู้ใดเฮ็ดเฮ็ดคลิปปังบ่ปังจังซี้ ข่อยก็เฮ็ดคลิปจนตาแหกตาเปียกเลยพี่น้อง <laughs> บ่ปังจักเที่ยพี่น้องข่อย โอ้ยข่อยแบบคือบ่ปังยายแก้วจะเอิ้นว่าข่อยคือบ่ปังข่อยคือบ่ปังน้ำขาว พ่อใหญ่มากสวยข่อยแน่พ่อใหญ่มากสวยข่อยแน่จังซี้ข่อยสิเอิ้นวางซะล่ะพี่น้อง อุ้ยมาหัวหัวคำๆนะพี่น้องเด้อบ๊ายบาย ฮักทุกคู่ทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า